สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ด็อกยูซานนะคะกำลังจะขึ้นไปฮันชอกบงนะคะ ตอนนี้อยู่บนกระเช้า นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะคะรอติดตามนะคะ
เรามาถึงกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินจากซอนชอนบงขึ้นไปยังยอดเขาฮางช็อกบงนะคะ
โอ้ยลื่น
และจากตรงนี้ไปนะคะ เป็นระยะทาง 600 เมตรนะคะ เราจะพาทุกคนไปชุ่มฉ่ำกับหิมะกันค่ะ
ลื่น ทางนะคะ ตอนนี้หิมะมันปกคลุมหมดแล้วนะ มันหนามากแล้วก็ ลื่นด้วยนะ วันนี้คือหิมะเต็มมากนะคะ ฟูมากเลย ว้า ยอด อุ้ยลื่นดิ เต็มมาแล้ว พี่ก็อยู่ไหนวะ ลื่นด้วย พี่ไหวไหม มันต้องขึ้นไปอีกเยอะมั้งเนี่ย ขึ้น อีก ต้องไปอีก วันนี้คือที่พื้นนะคะ ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ <laughs> พี่เจี๊ยบพูดฟ้าแล้ว
พี่ออม
เอาเร็ว
คือตอนนี้ น้ำเต็มแมส
เค็มด้วย
พี่ออกิน พี่ออกินนะ เอาทิชชู่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พี่อ้อโผล่หน้ามาหน่อยเร็ว ว้าว ดู ให้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ทริปนี้เรามาเป็นกรุ๊ปนะคะ วันนี้คือหิมะฟูฟูมากจริงๆ ว้าว โอ้แม่
아, 또 튀어나온다 이거.
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือเราจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะคะ ว้าว มากันเนอะ
거기서부터 추울 거예요. 바람이 많이.
เดี๋ยวรอนะคะ รอเขาถ่ายรูปก่อน คนเยอะมากเลยวันนี้ เอ๊ะ อ๋อ พาสต้า
잡고 가, 잡고. 못 잡고 가.
알았어.
โอ้คือผมเป็นน้ำแข็งอะเพราะเหงื่อออก
เห็นฉันบ้างไหม เข้าเฟรมหน่อยสิคะ
สะใจฉันมาก ดู
เธอ
ดูผมเป็นน้ำแข็ง เหงื่อมันออก
อยู่ข้างบนค่ะ
자, 이렇게 사 진, 이렇게, 이렇게, 이렇게 사진. 8km.
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะคะ
อ๋อ
อยู่ ทางช็อกบงนะคะทุกคน นี่นะคะ จุดนั้นนะคะก็คือจะเป็นจุดเช็คอินนะคะ ของนักปีนเขาเนาะเขาก็จะมาปีนเขาเสร็จปุ๊บเขาจะถ่ายรูปกับตรงนั้นนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเนี่ยฉันคือผู้พิชิตฮันช็อกบงนะคะ ความสูงระดับน้ำทะเล 1,614 เมตรนะคะทุกคน
어차피 여기 더 이상 올라오는 사람 없으니까 내려가는 그거 있을 거라서.
นะคะ ชมวิวรอบๆนะคะ เป็นไงคะข้างบน
หมวก
เป็นไงคะ
ดูเฟอร์ดิฉันค่ะ เกล็ดน้ำแข็ง ผมก็เป็นน้ำแข็ง
เจอหิมะสะใจหรือยังคะ
สะใจค่ะ ยืนถ่ายรูปคนเดียว โอปป้าเธอบอกว่า ฉันชอบหิมะเลย บ้านฉันไม่มี
นี่ไงไปถ่ายรูปตรงนู้น
โอปป้า
จ้า
ไม่ไหวอธิษฐานหน้าเลยอ่ะ
โอ้ย
หนาว
มือหนูแบบแข็งมากเลยอ่ะ โอ้นู่นไปถ่ายรูปตรงนู้นไปถ่ายรูปตรงนู้น
하나, 둘, 셋.
ตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะลงไปถ่ายรูปตรงช่วงกลางๆคือมัน
เออแข็งหมดเลย
เป็นน้ำแข็งหมดละเมตรที่มันเปียกๆที่มันเป็นไอน้ำลงมาแล้วขึ้นข้างบนอ่ะเป็นน้ำแข็งตรงเนี้ย ดูหน้าแดงหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีห่วงสวยเลยค่ะ
ว้าว โอ้ยนาทีนี้ ไม่มีความสวยแล้วจ้า ต้องไปลอดอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยโอ้มาคิดได้เลย สกาม ขออะไรก่อน โอเค โอ้ ว้าว เข้าอย่างนี้เหรอ โอ้ยหนาว
เดี๋ยว
อุโมงค์ต้นไม้ลมพัด
หิมะจัง
อุ้ย
จะลุย
อุ้ยตรงนี้ก็สวยจังเลย
สวยเนาะ
สวยค่ะ ว้าว
นี่ไหมคะลงค่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยมาก
โอเค ไปนู่น โอ้
แข็งไปทุกอดูค่ะ
หนาวไหมคะ
เมตรยังแข็งเลย อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
ผมมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
แต่เมตรในผมไปแล้ว ข้างในจะแข็งไหมอ่ะ สวย
โอ้ยหนูอยากสไลเดอร์จังเลยอ่ะ มันเล่นไม่ได้แบบตรงนี้มันมีคนมา
ไม่ได้มันเป็น
หนึ่งจอ โอ้ โอ้ย
อะไรอ่ะ
เราจะสไลด์ไง พี่เจี๊ยบดันแล้ว เจียมตัว เขาจะไป coffee shop กันมั้ง นี่ตรงนี้มันไม่ใช่แบบร้านกาแฟหรอกมันเป็นเหมือนโรงอาหารอะ
저거 탈 거야, 리프트?
อ๋อ เดี๋ยว
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวนะดู หิมะดิ
อืม
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ตรงนี้โรงอาหารใช่ไหม <laughs> เราเรียกไม่ถูกอึมชิกใช่ไหมอึมชิกมุนใช่ไหมเออก็คล้ายๆโรงอาหาร ก็ เรามาปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ มาหลบหนาวนะคะ เพราะว่าข้างนอกอ่ะต่อแถวขึ้นกระเช้าอ่ะคนมันเยอะมากนะคะ เราก็มาหลบหนาวที่นี้นะคะ พักกินกาแฟกินน้ำกินขนมกันก่อนนะคะ
เอามุกอร่อย
อร่อยอันนี้ นะคะ ถ้าหนาวก็เข้ามาหลบในนี้ได้เนาะ วันนี้นะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย